สวัสดีครับ
พวกเราครอบครัวเซนต์หลุยส์นะคะ เรามีกิจกรรมดีๆ มาเชิญชวนให้พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ร่วมกิจกรรม SLC RUN ครั้งที่ 3 ค่ะ ความพิเศษของปีนี้นะคะ มีการจัดการแข่งขันประเภท Family นะคะ วิ่ง 5 กิโลเมตรค่ะ มาร่วมสร้างความสนุกสร้างสุขภาพที่แข็งแรงไปในกิจกรรมนี้ด้วยกันนะคะ
โดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2566 นี้นะครับ
มาวิ่งกันเยอะๆนะคะ มาวิ่งเป็นครอบครัวเหมือนพวกเราได้เลยค่ะ
มาสมัครวิ่งเป็น Family เหมือนพี่ข้าวปั้นนะคะ
เหมือนน้องขนมปังนะคะ
มาเยอะๆกันนะคะ
มาเยอะๆกันนะคะ
แล้วมาพบกันนะครับ
SLC RUN เย้